ป่นปลาทู <laughs> วันนี้กินป่นปลาทูนะคะ แล้วก็มีผัก นี่มีผักด้วยนะ ไอเนี่ยมันจะช่วยลดน้ำตาลได้นะคะ แล้วก็มีมะระด้วยนะ นี่มะระ แล้วก็จะมีคะน้าคะน้าลวก ป้ารองก็จะไปซื้อคะน้ากำละห้าบาทมาลวก แล้วก็ใบขึ้นช่ายลดความดันเนาะ เออ แล้วก็มีมะเขือ มะเขือ นี่ เวลาหั่นมะเขือ เอาไปแช่น้ำ เอ่อ อะไรนะ น้ำมะนาว อืม หั่นแล้วก็ทำน้ำ เอาเกลือใส่ เอามะนาวใส่ มันก็จะ จะขาวหน่อยนะ เอาสวยๆให้ดู <laughs> นี่ แล้วเดี๋ยวก็มากิน ป่นปลาทูเนาะ กินข้าวกัน ที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ จะเป็นเพื่อสุขภาพ ก็จะเป็นป่นปลาทู แต่ที่ป้ารองอยากให้ดูอ่ะ คือป้ารองป่วยเป็นเบาหวานไง <laughs> แล้วป้ารองก็กินไอ้เนี่ย คืออยากเอา อยากจะเล่าอะไรให้ฟัง พี่สาวบอกว่ามะระขี้นกอ่ะ คือป้ารองอ่ะมือไม่มีแรงใช่ไหม จะไปหั่นมะระอะไรอย่างเงี้ย บางทีต้องให้แฟนหั่นให้ เราก็มีความรู้สึกว่ามันกินยากกินเย็นเหลือเกินเนาะอะไรเงี้ย กว่าจะได้กินมันอ่ะ พี่สาวก็บอกว่าจะไปยากอะไร เขาก็พูดภาษาอีสาน อย่าไปคิดยากลองอย่าไปคิดยากเพิ่นว่าพี่ล้านเด้อพี่ล้าน พี่สาวพี่ร่องนี่พี่สาวปะร่องนี่แหละพี่ล้าน พี่สำล้าน ลองอย่าคิดยากลองเพิ่นว่า เฮ็ดจั่งใดพี่ล้านหนู เมื่อยเมื่อยเด้เวลาหนูสิกินผักกินหยังมันเฮ็ดยากก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ อันบ่ยากดอกลาเพิ่นว่า ลองมึงเฮ็ดจั่งซี้เด้อ อันตักป่นใส่ปากเลยเพิ่นว่านี่เด้อเฮาสิเว้าให้ฟัง แล้วก็หมู่อ่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ตักป่นใส่ปากแล้วมึงก็แหนเพิ่นว่า <laughs> พอเราเว้าคำว่าแหนแค่นั้นล่ะป้ารองก็เลยหัวขวนขึ้นมาขำแบบว่าหัว หัวขวนแอกแอกแอกเลยนะนี่เพิ่นเฮ็ดจังว่าเว้าเว้าไปแล้วก็คิดฮอดคำเว้าเพิ่นน่ะนะ เอาใส่ปากเพิ่นนะเอ้า บ่คือนี่ก็แหนฮู้จักแหนบ่ <laughs> นี่คือแหน แหนบักมะระขี้นกกันนะ แหนเอาเพิ่นว่า อย่ายากหลายอย่ายาก บ่มีผู้ใดพาให้ บ่มีผู้ใดหั่นให้ แหนเอาเลยว่าซั่นโอ้ยพี่สาวป้ารองเนาะ คิดได้จั่งใดคำนี้แหม ป้ารองก็เลยพ่อ ผัวเฮ็ดป่นให้ป้ารองก็เลย กินไปกับหัวขวนเจ้าของไปนะคิดฮอดคำเว้าเพิ่น น่ะแหนอืม แล้วก็แหน อืม เนาะ แหนเอา <laughs> กินข้าวมันก็มีความสุขนี่แหละ อันนี้ อันเขาขายกำละห้าบาทกะ มันเป็นตาแซ่บเนาะ ก็เลยเอามา อัน หยังเนาะ คะน้าคะน้าเอามาดึงดึงใบมันแก่ๆออกแล้วก็เอาไปลวกเอาไปลวกแล้วก็กินก็ตำตำตำป่นเนี่ย แซ่บแซ่บ อืม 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 สุดยอด มาที่นี่บ่แม่แค่นั้นได้ มีบักแข้งอยู่ได้บักแข้งบักแข้ง ลดน้ำตาลเด้อไปซื้อมากินแล้วพอลองเด็ดใส่จานแล้วล่ะ ไปกินบักแข้งให้เบิ่งก่อน นี่บักแข้ง อืม อาหารก็ให้มันมีของพวกนี้เด้อเด้อ กินแซ่บกินนัวอยู่หม่องใดก็อย่าลืมกินของแบบนี้เด้อกินบักแข้ง กินมะระขี้นก กินบักเขือ กินผักนี่แหละอันนี้ก็ลดความดันนี่อหย่างอืมใบขึ้นฉ่ายใบตังโอเนี่ยลดความดันเนี่ย แล้วก็ดิบักแข้งอืม อืม อร่อยอืม ยำเข้าไป ซ้ำนี่แหละ มากินข้าวเบิงมาแซ่บนำกันเด้อค่ะ อร่อยด้วยกันจ้า